สวัสดีครับฟูจิครับ เครื่องวัดตดช่วยท้องผูก มีข่าวดีจากประเทศญี่ปุ่นมาช่วยคนท้องผูกครับเพราะกว่าครึ่งประเทศเป็นโรคท้องผูก นั่งห้องน้ำทีไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยอึไม่ออกส่งผลให้เป็นโรคมะเร็งลำไส้ โดยเฉพาะสุภาพสตรี กินผักก็แล้วหาวิธีการรักษาต่างๆ ก็แล้วไม่หาย ยิ่งกินยาถ่ายยิ่งอันตรายใหญ่เลยเคยรู้มาก่อนไหมครับเผยวิธีการรักษาใหม่จากประเทศญี่ปุ่นง่ายๆ ไปดูให้รู้กัน เครื่องพิเศษเอาไว้ตรวจตดของคุณ เมื่อเราผ่าลำไส้ออกมาเป็นแบบนี้ลำไส้จะทิ่มลงข้างล่าง ถ้าเรานอนคว่ำจะเป็นยังไง กินผักจะทำให้ท้องผูกมากขึ้น ท้องผูกนั่งตั้งนานก็ไม่ออกสักที โอ้ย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 พยายามกินผักก็แล้วก็ยังไม่หายสักที นี่คือภาพผนังลำไส้ เดี๋ยวคุณจะเห็นอุจจาระไหลออกมาอย่างรวดเร็ว คนที่หายจากการท้องผูกจะเป็นแบบนี้หนึ่ง สอง สามพรวดออกมาออกมาออกมาทีเดียวหมดเกลี้ยงเลยครับ นักวิจัยบอกว่าไหลเร็วกว่าเดิมถึง สองร้อย เท่า ดีไหมครับสำหรับคนท้องผูกดูต่อครับ นี่คือเครื่องพิเศษเอาไว้ตรวจตดของคุณ งั้นเรามาหาผู้ผลิตนักวิจัยกับท่านเลยครับ ท่านผอยูกิโอกะฮิเดคาสึทั้งเป็นทั้งหมอและเป็นนักวิจัย ถามคุณหมอว่าเป็นคุณหมอเกี่ยวกับท้องผูกเหรอครับ ไม่ใช่ครับ แต่ผมเป็นหมอเกี่ยวกับเรื่องยาชาครับ คุณหมอจะฉีดยาชาและคำนวณยาชาก่อนที่จะมีการผ่าตัดครับ คุณหมอยูกิโอกะผลิตเครื่องนี้เพื่อรู้สึกยังไงบ้างหลังผ่าตัดครับ ผมรู้สึกท้องตึงมากเลยครับ ใช่ครับในช่วงผ่าตัดเราจะฉีดยาชา เพื่อหยุดการทำงานของลำไส้ครับ และเมื่อยาชาหมดฤทธิ์ลำไส้ก็จะเริ่มขยับลำไส้กลับมาทำงานใหม่เหมือนปกติ เราต้องคอยสังเกตดูว่าลำไส้จะกลับมาปกติเมื่อไหร่ เราจึงต้องมาตรวจดูว่าเมื่อไหร่ลำไส้จะกลับมาทำงานปกติ และเครื่องนี้แหละจะเป็นตัวเช็คการทำงานของลำไส้ มีท่อตรวจแบบนี้กว่าจะผลิตออกมาได้ใช้เวลา สามสิบ ปีเลยครับ ถามว่าขายดีไหมคำตอบคือ ผมขายได้แค่ สิบ เครื่องเองครับ ใช่ครับขายได้แค่ สิบ เครื่องเอง หมอไม่ค่อยอยากใช้กัน แต่กลับกลายเป็นประโยชน์อีกวงการหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าปิติยินดีมาก ใช่ครับ เครื่องนี้คือเครื่องที่วัดจำนวนการตด โดยการใช้ท่อนี้วัดตดครับ ใช้สเปรย์ฉีดทีก็จะเป็นการนับหนึ่งครั้ง ก่อนอื่นเรามาตรวจตดของคนปกติ โดยการเอาท่อเสียบลงไปในที่กางเกง และเอาเครื่องมาเสียบไว้ข้างลำตัวแบบนี้ ให้นั่งใช้ชีวิตตามปกติเล่นเกมไป อ่านหนังสือไป นอนอ่านหนังสือไป ปุด ออกมาแล้วหนึ่งที ออกมาแล้วหนึ่งที บ่ายสองโมง ฝู ออกมาแล้วครั้งที่สอง ถึงจะไม่ได้ยินเสียงตด แต่เครื่องก็นับได้เป็นสอง ตีหนึ่งแล้วผมขอนอนก่อนนะครับ ช่วงที่หลับอยู่นี้ ปู ออกมาครั้งที่สาม แล้วก็ปู เป็นครั้งที่สี่ ปรากฏว่าคุณเอ็มกลางวันตดสองครั้ง กลางคืนตดห้าครั้ง ใช่ครับ นี่คือพฤติกรรมของคนธรรมดาจะมีการตดแบบนี้ครับ โดยเฉพาะตอนกลางคืนจะมีการตดมากกว่าตอนกลางวัน เพราะตอนกลางคืนลำไส้จะทำงานมากกว่าครับ แล้วถามว่าคนที่ท้องผูกจะมีการตดแบบไหน ไปดูต่อครับ คุณธนากะยูกิเป็นคนท้องผูกไม่อึมาหลายวัน งั้นเราก็มาเช็คการตดของคนท้องผูกเช่นกัน ขอเสียบไว้ที่เอวหน่อยนะครับ วันนี้ภรรยาไปทำธุระผมขอเลี้ยงลูกต่อ การตดเป็นศูนย์ เลี้ยงลูกป้อนอาหารให้ลูก ตกเย็นอ่านหนังสือให้ลูก การตดก็ยังเป็นศูนย์ วันรุ่งขึ้น สวัสดีครับ ขอดูเครื่องตรวจหน่อยครับ มาเปิดดูเครื่องกัน ปรากฏว่า ศูนย์ครั้งตดไม่ออกเลยหรือไม่มีการตดเลยครับผมไม่รู้สึกอยากตดเลยครับตกใจไหมครับเราเข้าใจผิดมาตลอดนึกว่าคนท้องผูกจะมีตดแต่คนท้องผูกจะไม่ตดครับคุณหมอช่วยอธิบาย mechanism หน่อยครับนี่คือลำไส้และตรงนี้คือแก๊สแก๊สนี่แหละเป็นตัวการที่ทำให้ลำไส้ไม่ขยับเมื่อลำไส้ไม่ขยับอุจจาระก็จะไม่ขยับแก๊สคือตัวการทำให้เกิดการท้องผูกคำถามทำไมคนท้องผูกถึงไม่มีตดแก๊สจะไม่ออกนอกร่างกายเลยเหรอแปลกใจไหมแก๊สเกิดจากอาหารหรือกากอาหารที่อยู่ในลำไส้เกิดการสะสมเกิดเป็นแก๊สขึ้นมาถ้ามีจุลินทรีย์ร้ายอยู่ในลำไส้เยอะก็จะเกิดแก๊สมีเทนแก๊สมีเทนจะเป็นตัวการทำให้ลำไส้ขยับยากหรือไม่ขยับโดยเฉพาะแก๊สมีเทนเป็นตัวการซึ่งเกิดจากจุลินทรีย์ร้ายใช่ครับคนที่มีตดหรือมีแก๊สสะสมอยู่ในร่างกายจะทำให้ท้องผูกมากขึ้นครับเมื่อเป็นท้องผูกกากอาหารก็จะอยู่ในลำไส้นานเมื่ออยู่ในลำไส้นานก็จะมีการสะสมหมักหมมทำให้เกิดจุลินทรีย์ร้ายเพิ่มขึ้นจุลินทรีย์ร้ายก็จะผลิตแก๊สมากขึ้นทำให้ท้องผูกหนักขึ้นมาดูภาพท้องผูกของคนไข้กันดีกว่าแจนจะแจนออกมาเป็นแบบนี้ตรงที่มีสีดำเนี่ยคือแก๊สนะครับนี่คือภาพของคนปกติและนี่คือภาพของคนมีแก๊สเยอะคนปกติจะมีแก๊สเพียงนิดเดียวแต่คนท้องผูกดูซิว่ามีแก๊สเยอะขนาดไหนครับเยอะมากใช่ครับแก๊สอุดตันทำให้ลำไส้ไม่ขยับทำให้กากอาหารขยับได้ยากคนที่ท้องผูกไม่เพียงจะเป็นกากหรืออึอุดตันลำไส้แต่แก๊สจะอุดตันลำไส้ด้วยคำถามแล้วทำยังไงทำให้ตดหรือแก๊สที่อุดตันในลำไส้ออกมาครับถ้าทำได้ก็จะทำให้อึไหลออกมาได้ครับวิธีการก็คือการนอนคว่ำบนหมอนแบบนี้ครับแต่ละคนก็จะมีวิธีการนอนคว่ำแบบนี้คุณอากิก็เป็นคนหนึ่งที่เคยท้องผูกมีอยู่วันหนึ่งฉันไปกินข้าวในร้านแห่งหนึ่งหลังจากนั้นปวดท้องต้องเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะต้องเรียกรถพยาบาลมารับเพื่อเข้าโรงพยาบาลเราลองให้หลายๆคนมาทดลองนอนท่าคว่ำดูคุณฮุรุกิก็นอนคว่ำวันละสิบนาทีก็แค่ดูมือถือเฉยๆหลังจากนั้นพลิกตัวไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็พลิกตัวไปทางด้านขวาหนึ่งครั้งทำแบบนี้ห้ารอบซ้ายขวาซ้ายห้ารอบแค่นี้เสร็จแล้วค่ะในหนึ่งวันให้ทุกคนนอนคว่ำทำอะไรก็ได้สิบห้านาทีแค่นอนคว่ำเอาหมอนหนุนสิบห้านาทีฉันนอนคว่ำเล่นกับหมาก็แล้วกันมาสัมภาษณ์คุณอากิที่เคยไปโรงพยาบาลเพราะท้องผูกฉันผายลมมากขึ้นและฉันก็ไปห้องน้ำง่ายขึ้นโดยเฉพาะจำนวนของอุจจาระมันเพิ่มขึ้นด้วยค่ะสำหรับฉันออกง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะไม่รู้สึกตึงที่ท้องอีกแล้วค่ะในสองอาทิตย์นี้น้ำหนักฉันลดถึงสามกิโลเลยค่ะสามกิโลเลยเหรอคุณสดามาสึเป็นยังไงใช่ค่ะที่ผ่านมาฉันไปห้องน้ำสิบวันหนึ่งครั้งเองปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นเจ็ดวันห้าวันแล้วก็สี่วันออกง่ายขึ้นเยอะเลยการนอนคว่ำทำให้ตดหรือแก๊สออกมาง่ายขึ้นแล้วเหตุผลอะไรทำให้ตดมันออกมานี่คือลำไส้ของร่างกายเราเมื่อเราผ่าลำไส้ออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมครับว่าลำไส้จะทิ่มลงข้างล่างถ้าเรานอนคว่ำจะเป็นยังไงหนึ่ง สอง สามปึ๊บเป็นแบบนี้ครับเมื่อเรานอนคว่ำเห็นไหมครับว่ามันจะง่ายกับการผายลมเพราะอากาศจะชอบวิ่งขึ้นข้างบนดังนั้นการนอนคว่ำจะดีต่อการทำให้ผายลมทำให้ลมออกได้ง่ายเพราะว่าแก๊สมันเบากว่าอากาศเมื่อเรานอนคว่ำตดก็จะออกง่ายครับให้เรานอนคว่ำบนหมอนทุกวันเป็นเวลาสองอาทิตย์แค่สิบห้านาทีหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาเป็นการนวดลำไส้ครับแต่เราต้องทำเฉพาะกลางคืนเท่านั้นเพราะอะไร ดูต่อครับ ใช่ครับ ในตอนกลางคืนลำไส้จะมีการขยับมากที่สุด ดังนั้นเราควรที่จะนอนคว่ำในเวลาก่อนนอนครับ แต่ถ้ากินปุ๊บอย่าเพิ่งนอนคว่ำปล่อยไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน เพราะเป็นโอกาสในการที่จะทำให้น้ำย่อยและการเผาผลาญเกิดมีปัญหา มีข่าวใหม่ที่น่าตกใจ เคยได้ยินไหมครับว่าคนท้องผูกต้องกินผักเยอะๆ แต่ในกรณีคนท้องผูกแบบนี้ห้ามกินผักครับ เพราะจะทำให้ลำไส้ไม่บีบอุจจาระออกมาครับ ในกรณีนี้ต้องดูครับ เราเคยเข้าใจผิดกันว่าเวลาเราท้องผูกให้เรากินผักกันเยอะๆใช่ไหม ข่าวใหม่บอกว่าถ้าท้องผูกกินผักจะทำให้ท้องผูกมากขึ้น นี่คือลำไส้และนี่คือผักหรือใยอาหารที่เรากินอยู่ ในกรณีที่เรากินผักเยอะๆใยอาหารเยอะๆ มันจะช่วยกวาดเศษอาหารต่างๆ ออกมาแบบนี้ ทำให้อึง่ายขึ้น และทำให้ลำไส้ขยับได้มากขึ้นแบบนี้ด้วย นี่คือลำไส้ของคนท้องผูก คนท้องผูกจะมีกากอาหารหรืออึค้างไว้แบบนี้ และตรงนี้ก็คือลมหรือแก๊ส ดูสิครับว่ามีกากอาหาร มีแก๊ส มีกากอาหาร มีกากอาหาร มีแก๊ส เต็มไปหมดเลย และในกรณีที่คุณกินผักเข้าไป นี่คือผักหรือใยอาหาร เวลาจะย่อยผักหรือใยอาหาร มันจะทำให้เกิดแก๊ส แก๊สมันจึงเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทำให้แก๊สเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแบบนี้ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมากขึ้น ทำให้เกิดท้องอืด จึงทำให้ลำไส้ของคุณขยับได้น้อยลง หรือลำไส้ไม่ขยับเลย ทำให้ป่วยหนักมากขึ้นครับ ในกรณีนี้คุณจะกินอูด้งหรือกินข้าวต้ม เพื่อเป็นการย่อยที่ดีก่อนครับ สรุปผลวิจัยอีกครั้งนึงครับ ผักไม่ใช่เป็นสิ่งที่ย่อยง่าย แต่มันเป็นกากที่จะช่วยไล่อึออกจากลำไส้ ในกรณีที่คุณท้องผูก คุณกินผักจะทำให้เกิดแก๊สครับ ในกรณีที่คุณท้องผูกให้กินอาหารที่ไม่มีใยอาหารเพื่อลดแก๊สก่อนครับ คนท้องผูกจะมีจุลินทรีย์ร้ายสะสมอยู่ในลำไส้ทำให้เกิดแก๊สพิษ ถามว่าจะปราบจุลินทรีย์ร้ายออกจากลำไส้อย่างไรครับ หลายคนคิดว่ากินยาถ่ายและจะขับจุลินทรีย์ร้ายออกจากร่างกาย อันตรายนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณขับจุลินทรีย์ร้ายออก จุลินทรีย์ดีที่อยู่ในร่างกายก็จะถูกขับทิ้งด้วย คุณก็จะไม่มีจุลินทรีย์ดีอยู่ในร่างกายครับ เมื่อไม่มีจุลินทรีย์ดีอยู่ในร่างกาย จะทำให้คุณมีภูมิต้านทานน้อย มีโอกาสเป็นโรคร้ายเยอะแยะมากมาย จากผลวิจัย คนที่ขาดจุลินทรีย์ดีจะมีโอกาสเป็นมะเร็ง เบาหวาน ความดัน และโรคต่างๆเกี่ยวกับเส้นเลือดครับ ดังนั้นคุณจะต้องเติมจุลินทรีย์ดี เพื่อที่จะไปต่อสู้กับจุลินทรีย์ร้ายที่อยู่ในลำไส้ เพื่อลดแก๊สและลดพิษที่อยู่ในร่างกายครับ คำถามลำไส้มีหน้าที่อะไร ตอบ มีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารดีๆเข้าร่างกาย แต่ถ้าลำไส้คุณสกปรกมีจุลินทรีย์ร้ายอยู่เยอะ ก็จะดูดสิ่งสกปรกเข้าไปในร่างกาย เข้าไปในสมอง เข้าไปในปอด เข้าไปในกระแสเลือด และมันกระจายไปทั่วร่างกาย เป็นเรื่องที่อันตรายครับ ทำให้ร่างกายคุณป่วย รวมถึงการมีแก๊สพิษอยู่ในลำไส้ครับ โดยเฉพาะถ้าคนที่กินยาถ่าย ยิ่งทำให้จุลินทรีย์ดีหายไปจากร่างกาย ยิ่งซวยใหญ่ไหมครับ เราจะหาจุลินทรีย์ดีๆ มาเสริมสร้างให้ร่างกายเราต่อสู้กับจุลินทรีย์ร้ายได้อย่างไร คำตอบคือหาจุลินทรีย์ที่มีผลวิจัยครับ ผมหาจากประเทศญี่ปุ่น และผมกินเองครับ ผมมีจุลินทรีย์ตัวนี้ครับ ซึ่งมีจุลินทรีย์อยู่ เจ็ด สายพันธุ์มาจากประเทศญี่ปุ่น มีผลวิจัยต่อสู้โรคร้ายครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ เปิดมาข้างในมี สามสิบสอง ผมจะหยิบมาวิธีกินสะบัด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 แล้วก็ฉีกแล้วก็กรอกปาก พยายามอย่ากินจุลินทรีย์หนึ่งชนิดให้กินหลากหลายสายพันธุ์เพราะว่ามันจะเหมาะสมกับร่างกายคุณแต่ละอย่างจะต่างกันครับและจะไปต่อสู้โรคร้ายต่างๆที่แตกต่างกันไปครับคนที่ท้องผูกแสดงว่าคุณมีจุลินทรีย์ร้ายอยู่ในลำไส้มีแก๊สพิษอยู่เยอะระวังเป็นมะเร็งลำไส้นะครับคุณต้องเติมจุลินทรีย์ดีเข้าไปในร่างกายเพื่อต่อสู้กับและถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับให้เพื่อนๆแอดมาที่ตรงนี้ครับถ้าไม่แอดมาที่ตรงนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับอีกทีครับถ้าเพื่อนๆสนใจให้แอดมาที่ตรงนี้หรือสแกนมาครับถ้าไม่แอดมาหรือไม่สแกนมาขออนุญาตไม่ตอบหรือไม่ก็ครอปจอมาแล้วเขียนว่าสนใจเจ็ดจุลินทรีย์ครับ